หนูจะพามาดูคู่แฝดสิบล้อดัมกันค่ะ เป็นแบรนด์อะไร เป็นยังไง ไปดูกันเลย คันนี้นะคะ ไมล์อยู่ที่หมื่นกลางๆค่ะ แล้วก็คันนู้นนะคะ ก็มาอยู่ที่หมื่นกลางๆเช่นกันค่ะ แล้วเขาก็จะเป็นอู่ เอส เค ที เหมือนกันเป๊ะๆเลยค่ะพี่ เพราะว่ามาพร้อมกัน
ความคุ้มค่าที่คุณเลือกได้ เค ยู เอ็ม รถบรรทุกมือสอง
Hi วันนี้หนูจะพามาดูคู่แฝดสิบล้อดัมกันค่ะ เป็นแบรนด์อะไร เป็นยังไง ไปดูกันเลย อ่า อันนี้เป็นแบรนด์ ISUZU FVZ นะคะ สองร้อยสี่สิบ แรงม้า ปี หกสี่ ทั้งคู่เลยค่ะ สเปคทุกอย่างเหมือนกันหมดเลย มามามาชมกัน คือหน้าเขาทั้งสองคันนะคะ ยังแจ่มๆ ยังสวยๆ อยู่เลย ไม่มีรอยชน ไม่มีรอยข่วน และไม่เกิดอุบัติเหตุหนักแน่นอน แต่คันนี้ก็จะมีน้องตัวนี้ด้วยนะ มิชลิน อ่า น่ารักมากเลยนะคะ อ่า ก็จะพาไปดูกันเรื่อยๆเลยว่ามีอะไรบ้าง เนี่ยมันยังแบบสวยๆ ใหม่ๆ อยู่เลยอะพี่ ปี หกสี่ คันนี้นะคะ ไมล์อยู่ที่หมื่นกลางๆค่ะ แล้วก็คันนู้นนะคะ ก็มาอยู่ที่หมื่นกลางๆ เช่นกันค่ะ เหมาะสมที่จะเป็นคู่แฝดกันเลยค่ะพี่ อ่า และเป็นสิบน็อตด้วยนะคะคันนี้ นี่ แล้วเขาก็จะเป็นอู่ เอส เค ที เหมือนกันเป๊ะๆเลยค่ะพี่ เพราะว่ามาพร้อมกัน อ่า ตัวกระบะนี้นะคะ กระบะเขานะคะ สเปคจะความกว้างจะอยู่ที่ สองจุดสี่สี่ ค่ะ ยาว หกจุดสองหนึ่ง ค่ะ และสูง หนึ่งจุดหก นะคะ กระบะเขา คือมันยังใช้งานแบบแจ่มๆได้อยู่เลยนะพี่นะ อันนี้ต้องทำมาเยอะ แต่ว่าเดี๋ยวจะพาไปล้าง ไปล้างกระบะก่อน อ่ะ มาดูข้างในกระบะกัน นี่ แต่เราจะล้างให้ให้ก่อนนะพี่นะ อืม นี่แจ่มๆเลย นี่นี่มาดูอีกคันนึง เหมือนกันเหมือนกัน เราจะพาน้องไปอาบน้ำก่อนนะ คือหนูจะบอกว่ามันพร้อมใช้งานแหละพี่ แต่ส่วนตรงเนี้ยเราจะทำให้ใหม่นะคะ ก็คือสาดสีทั้งคู่เลยค่ะ อ่า แต่ว่าถ้าใครอยากได้แบบตามสภาพเราก็ขายให้นะพี่นะ อืม เดี๋ยวเรามาชมตัวรถกันก่อน ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะพี่ นี่ อ่า แจ่มๆเลย ก็หนูจะเปิดราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่นบาทนะคะ เป็นราคาที่ตามสภาพทั้งคู่นะคะพี่ แต่ถ้าใครอยากให้เราทำให้หลายๆอย่าง เพิ่มอีกแค่แสนเดียวเองค่ะพี่ เป็น หนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่นบาท แต่เป็นราคาที่เราเช็คช่วงล่าง ถ่ายของเหลว แบตฟรีสองก้อน และยังสาดสีกระบะให้อีกนะคะ หนูว่าราคาเนี้ยคุ้มกว่าเยอะเลย แต่ถ้าใครอยากได้ราคาตามสภาพก็ได้นะ ถ้าใครสนใจนะคะ ทักมาที่เพจ เค ยู เอ็ม รถบรรทุกมือสองหรือโทรได้ที่เบอร์ ศูนย์แปดหนึ่ง สามเจ็ดสาม เก้าเจ็ดเก้าสาม ได้เลยนะพี่
สงกรานต์จะพาทรงซอไปเล่นยกล้ออยู่ที่บางแสนเฮ้ยสงกรานต์จะไปบางแสนแล้วไปเดินควงแขนแล้วก็สาวทรงซอสงกรานต์จะพาทรงซอไปเล่นยกล้ออยู่ที่บางแสนสงกรานต์จะไปบางแสนแล้วไปเดินควงแขนแล้วก็สาวทรงซอ สงกรานต์สงกรานต์สงกรานต์จะพาทรงซอสงกรานต์